สำนักงานกองทุนสนับสนุนการวิจัย เสนอ
เห็นที่นอนนุ่มๆน่านอนแบบนี้หลายๆคนคงจะนึกถึงที่นอนที่บ้านใช่ไหมคะแต่หลังจากที่เราได้ดูรายการตั้งแต่ต้นจนจบนับจากนี้เป็นต้นไปเชื่อแน่ค่ะว่าหลายๆท่านอาจจะรู้สึกว่าไม่อยากนอนบนที่นอนอีกต่อไปก็เป็นได้ค่ะ
ห้องนอนเป็นห้องที่เราคิดว่ามีความเป็นส่วนตัวมากที่สุดแล้ว แต่ในความเป็นจริงแล้วไม่ใช่ ภายในห้องนอนและตามที่ต่างๆของห้อง ยังมีสิ่งมีชีวิตที่เป็นอันตรายต่อร่างกายอาศัยอยู่รวมกับเรามากมาย โดยเฉพาะที่ตรงนี้ สิ่งที่เห็นอยู่นี้มีรูปร่างหน้าตาแปลกประหลาดคล้ายกับหิด เจ้าตัวนี้มีชื่อว่าไรฝุ่น เป็นสัตว์ที่เรากำลังจะพูดถึง ทั้งหมดนี้คือตัวการสำคัญของการเป็นโรคภูมิแพ้ไรฝุ่น ซึ่งกำลังเป็นปัญหาสุขภาพของคนไทยในปัจจุบัน
ในปัจจุบันจำนวนผู้ป่วยที่ป่วยด้วยโรคภูมิแพ้ ซึ่ง โรคหอบหืดเป็นโรคที่สำคัญที่สุดเนี่ยได้มีจำนวนเพิ่มมากขึ้นอย่างน่าตกใจ จากการศึกษาของเราพบว่า ในช่วงระยะเวลา 10 ปีที่ผ่านมาจำนวนผู้ป่วยเพิ่มขึ้นจาก 4% ของประชากรทั้งหมดเป็นประมาณ 15% ดังนั้นในประเทศไทยคงจะมีผู้ป่วยด้วยโรคนี้ประมาณสัก 20 ล้านคนนะครับ ซึ่งเป็นปัญหาใหญ่มากสำหรับประเทศไทย และผู้ป่วยเหล่านี้ส่วนใหญ่จะแพ้ไรฝุ่นครับซึ่งเป็นสารแพ้ที่สำคัญที่สุดในกลุ่มคนไทยด้วยกันนะครับ
เห็นสะอาดสวยงามน่านอนอย่างนี้ อาจจะกลายเป็นที่อยู่อาศัยและแหล่งเพาะพันธุ์ของไรฝุ่น ที่มีจำนวนนับแสนนับล้านตัวก็เป็นได้ มันเป็นสัตว์จำพวกเดียวกับหิด แมงมุม แต่มันมีขนาดเล็กกว่ามาก มองด้วยตาเปล่าแทบไม่เห็น มีขนาดเพียง 260 ถึง 300 ไมครอน หายใจทางผิวหนัง บนลำตัวมีลายนิ้วมือ และอาศัยตามที่ต่างๆของห้องนอนในบ้านเรา ในขณะที่เราทำกิจกรรมต่างๆอยู่ ขี้รังแค ขี้ไคล และเศษผิวหนัง จะหลุดลอกออกจากตัวเราไปตกอยู่บนที่นอนและตามที่ต่างๆ รู้ไหมว่าเรากำลังให้อาหารอันโอชะแก่ไรฝุ่น โดยที่เราไม่รู้ตัวเลย เราพบมันได้ในทุกๆที่ ทั้งในธรรมชาติและในบ้านของเรา แต่เรามองไม่เห็น ไรฝุ่นชอบที่อับชื้น ไม่มีแสงส่องถึง
วงจรชีวิตของไรฝุ่นนั้นรวดเร็วมากนะคะ และมันสามารถที่จะขยายพันธุ์เพิ่มจำนวนเป็นทวีคูณ ในระยะเวลาที่รวดเร็วจนเราคาดไม่ถึงเลยทีเดียวค่ะ
ภายในเวลาแค่1 เดือน ไรฝุ่นสามารถจะแพร่พันธุ์ได้มากเป็นทวีคูณ มันจะมีชีวิตอยู่บนเตียงนอนคู่กับเรา นานประมาณ 2-4 เดือน ทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับความสมบูรณ์ของอาหาร อุณหภูมิ และความชื้นของอากาศ สิ่งที่คุณใช้อยู่ทุกวันอาจจะเป็นแหล่งสะสมสารก่อโรคภูมิแพ้ไรฝุ่นก็เป็นได้ เพราะเรามองไม่เห็น และไม่รู้ว่ามันอาศัยอยู่ที่ไหนบ้าง ไม่เพียงแต่ตัวของไรฝุ่นเท่านั้น สิ่งปฏิกูลต่างๆที่ไรฝุ่นขับถ่ายออกมา ก็เป็นต้นเหตุของการเป็นโรคภูมิแพ้ไรฝุ่น ในยามที่นอนหลับเราจะพลิกตัวบ่อยครั้ง การพลิกตัวของเราในแต่ละครั้งจะทำให้ไรฝุ่นและสารก่อภูมิแพ้ฟุ้งกระจายลอยในอากาศ ถ้าเราสูดเอาสิ่งเหล่านี้เข้าไป อาจจะทำให้มีอาการจาม น้ำมูกไหล แน่นหน้าอก เมื่อมีอาการเหล่านี้ควรไปพบแพทย์เพื่อตรวจหาสาเหตุว่าเป็นภูมิแพ้ไรฝุ่นหรือไม่ ถ้าปล่อยไว้นานอาจจะเป็นเยื่อบุจมูกอักเสบจากภูมิแพ้ โรคหืด และอาจจะทำให้เสียชีวิตได้ การที่จะรู้ได้ว่าผู้ป่วยเป็นโรคภูมิแพ้หรือไม่ และแพ้ต่อสารก่อภูมิแพ้ชนิดใด ทำได้2วิธี คือการทดสอบทางผิวหนัง โดยใช้น้ำยาสกัดไรฝุ่น และน้ำยาอีกหลายชนิด หยดลงไปบนผิวหนัง แล้วสะกิดบริเวณที่หยดน้ำยา ถ้าผิวหนังบวมแดงเป็นผื่นขึ้นมา แพทย์ก็จะรู้ว่าเป็นภูมิแพ้อะไร
แต่ขั้นตอนนะฮะ
หรือจะตรวจหาสารภูมิคุ้มกันต่อไรฝุ่นในเลือด แพทย์จะนำเลือดไปเข้าเครื่องตรวจเพื่อหาสารภูมิคุ้มกัน ทั้งสองวิธีนี้เป็นวิธีที่ให้ผลค่อนข้างแน่นอนและรวดเร็ว ในบ้านของเรามีสารก่อภูมิแพ้จากไรฝุ่นสูงกว่าค่าระดับมาตรฐานสากล จึงเป็นเหตุที่ทำให้คนไทยเป็นภูมิแพ้ไรฝุ่นกันมากขึ้น ถ้าเลือกได้คงไม่มีใครอยากใช้สารสเตียรอยด์ฉีดเข้าปากตัวเองเพื่อระงับอาการในเวลาที่โรคหืดมีอาการขึ้นมา นี่เป็นอีกหนึ่งนักวิจัยไรฝุ่นที่มีอยู่เพียงไม่กี่คนในประเทศไทย
หลังจากที่ได้คลุกคลีศึกษาเกี่ยวกับเรื่องของไรพืชมาก็มากแล้วนะคะ มาถึงวันนี้ค่ะ ดร.อมรอินสัง จากสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบัง ก็เริ่มสนใจที่จะศึกษาเกี่ยวกับเรื่องของไรฝุ่นขึ้นมาบ้างนะคะ โดยในครั้งนี้ได้รับทุนสนับสนุนการวิจัยจาก BRT ค่ะ และร่วมกับสำนักงานกองทุนสนับสนุนการวิจัยค่ะ
ผมเองได้เรียนรู้เกี่ยวกับไร มานะครับ อันดับแรกก็คือเรื่องเกี่ยวกับ ไรทางการเกษตรนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ย ถ้าถามผมผมคิดว่าเรามีความก้าวหน้าไปพอสมควร เรามีการศึกษาวิจัยไปเยอะแล้ว แต่ ก็เลยยังมีอีกอันหนึ่งก็คือไรฝุ่น ซึ่งไรเกี่ยวกับชีวิตของมนุษย์เราเนี่ยยังมีคนสนใจน้อยนะครับ ก็เลยถือโอกาสนี้มองปัญหาว่า น่าสนใจไรฝุ่นนะครับ เพราะว่าคนไทยเราเองเนี่ย มีปัญหาเกี่ยวกับโรคภูมิแพ้ แล้วก็ 80% คนที่เป็นโรคภูมิแพ้ มีสาเหตุมาจากไรฝุ่น
ด้วยพื้นที่ที่มีความหลากหลายทางชีวภาพ โครงการวิจัยจึงเลือกพื้นที่ในการศึกษาที่อำเภอทองผาภูมิ จังหวัดกาญจนบุรี ครั้งแรกที่ไปถึง ด้วยความกลัวที่ว่าชาวบ้านจะไม่ยอมให้ความร่วมมือ ทีมวิจัยจึงได้ไปขอเก็บตัวอย่างไรฝุ่นที่บ้านของผู้ใหญ่บ้านเป็นหลังแรก ในขณะที่นักวิจัยทำงาน ได้สังเกตเครื่องดูดฝุ่นที่ใช้ดูดเก็บตัวอย่างไม้ว่ามีสิ่งผิดปกติอยู่ นั่นคือหลอดดักจับไรฝุ่น เป็นสิ่งประดิษฐ์ที่ดร.อมรทำขึ้นเอง เพื่อง่ายต่อการเก็บตัวอย่างไรฝุ่น เมื่อได้ตัวอย่างแล้วจึงนำไปจำแนกชนิดและตรวจนับปริมาณของไรฝุ่นจากฝุ่นที่ได้มา การนำไรฝุ่นที่ได้มาผ่านกระบวนการทำให้ตัวใสก่อนการทำเมาส์สไลด์นั้น ก็เพื่อง่ายต่อการจำแนกชนิดของไรฝุ่นที่ได้มา เราสามารถมองเห็นอวัยวะของไรฝุ่นได้ทั้งหมดเมื่อเข้ามาถึงขั้นตอนนี้ ไรฝุ่นนั้นมีศัตรูตามธรรมชาติคือตัวห้ำซึ่งเป็นไรอีกชนิดหนึ่งที่คอยกัดกินไข่และตัวของไรฝุ่นให้มีจำนวนน้อยลง ที่นี่อาหารหนู จมูกข้าวสาลี และยีสต์ได้ถูกนำมาดัดแปลงเป็นอาหารของไรฝุ่น แทนเศษผิวหนังที่หลุดลอกจากมนุษย์ ซึ่งก็สามารถใช้เลี้ยงได้ดี
งานวิจัยชิ้นนี้นะครับ เราต้องมีความร่วมมือกันระหว่างผมเองซึ่งไม่ใช่แพทย์นะก็เลยขอความร่วมมือไปทางอาจารย์วรรณะนะครับซึ่งอาจารย์เองมีความเชี่ยวชาญอยู่และก็ทำมานานพอสมควรเกี่ยวกับเรื่องอัลเลอร์เจนคือสารก่อภูมิแพ้ตรงนี้ก็เลย เชิญชวนอาจารย์มาร่วมมือกันทำเรื่องไรฝุ่นในส่วนของที่ทองผาภูมิที่ตรงนี้วัตถุประสงค์ก็มี2อย่างวัตถุประสงค์หลักนะครับคือเราอยากรู้ว่ามันมีชนิดอะไรบ้างเพราะไรฝุ่นไม่ใช่ว่าเกิดจากอะไรชนิดเดียววัตถุประสงค์อันที่2ก็คือเมื่อรู้จักมันแล้วเนี่ย แน่นอนที่สุดมันอยู่บนที่นอนมันเป็นสาเหตุให้เกิดโรคภูมิแพ้เราทำยังไงที่จะควบคุมมันกำจัดมันออกไปนะครับ
เมื่อคิดที่จะกำจัดก็ต้องหาวิธีการ แต่จะทำอย่างไรให้มีความปลอดภัยต่อมนุษย์มากที่สุด จึงมีความคิดนำพืชสมุนไพรหลายๆชนิดมาทดลองทำเป็นสารสกัดเพื่อกำจัดไรฝุ่น การทดลองใช้สารสกัดปรากฏว่าหางไหลขาวและว่านน้ำสามารถฆ่าไรฝุ่นตายได้ผลดีเกินคาด โดยไม่จำเป็นต้องใช้สารเคมีเหมือนกับต่างประเทศ แต่ทั้งหมดก็ยังเป็นเพียงการทดลองในห้องแลบเท่านั้น การวิจัยดำเนินไปเรื่อยๆ จนมาพบอีกว่า ชนิดและอายุการใช้งานของที่นอนนั้นมีผลเป็นอย่างมาก โดยที่นอนใยมะพร้าวพบตัวไรฝุ่นน้อยที่สุด และที่นอนจากนุ่นนั้นมีมากที่สุด ส่วนอายุของที่นอนนั้นยิ่งใช้มาเป็นเวลานานเท่าไหร่ ก็ยิ่งจะพบไรฝุ่นมากตามไปด้วยเช่นกัน ด้วยความตั้งใจและทุ่มเททำงานวิจัยอย่างเต็มที่ จึงส่งผลให้ประเทศไทยมีนักวิจัยที่มีความรู้ในเรื่องไรฝุ่นเพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งคน
ที่ภาควิชาปรสิตวิทยาโรงพยาบาลศิริราชแห่งนี้นะคะ ถือได้ว่าเป็นศูนย์กลางของการวิจัยเรื่องไรฝุ่นค่ะ ซึ่งนำไปใช้ประโยชน์ทางด้านการแพทย์ของเมืองไทยค่ะ แล้วงานวิจัยของทางที่อาจารย์ทำอยู่นี่เกี่ยวกับด้านไหนบ้างคะอาจารย์
ค่ะก็ งานวิจัย ในภาควิชาปรสิตวิทยาที่เกี่ยวกับไรฝุ่นเนี่ยนะคะเราก็มีโครงการศึกษาวิจัยไรฝุ่นและโรคภูมิแพ้ซึ่งอยู่ในศูนย์ประยุกต์และบริการทางวิชาการมหาลัยมหิดล
อย่างตัวที่เราเห็นในตู้นี่คือไรฝุ่นที่เราเพาะเลี้ยงไว้เหรอคะ
ใช่ค่ะในห้องนี้นี่สายพันธุ์เดียวนะคะ
สายพันธุ์เดียวคือ
เป็นสายพันธุ์ที่เป็นปัญหาที่ก่อโรคภูมิแพ้ให้กับคนไทยนะคะย่อสั้นๆว่า DP
แล้วได้ผลการวิจัยอะไรบ้างคะตอนนี้
ค่ะ จากการทำวิจัยเนี่ยเราก็สามารถ ที่จะพบวิธีที่จะแยกไรฝุ่นออกจากอาหารเพาะเลี้ยงนะคะเนื่องจากไรฝุ่นเนี่ยตัวมันเล็กมากแล้วก็เลี้ยงอยู่ในอาหารที่เป็นฝุ่นเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็
ค่ะ
ทำวิจัยเพื่อที่จะแยกนะคะจนกระทั่งเราสามารถเตรียมไรฝุ่นบริสุทธิ์ได้วิธีการเหล่านี้เนี่ยเราก็จดสิทธิบัตรการเตรียมไรฝุ่นบริสุทธิ์เนี่ยนะคะก็เพื่อใช้ใน งานวิจัยทั่วๆไปนะคะเป็น งานวิจัยที่เกี่ยวกับไม่ว่าจะเป็นอิมมูโนวิทยาอนุชีววิทยานะคะหรือที่สำคัญก็คือการนำไปใช้ในการเตรียมเป็นน้ำยาสกัดไรฝุ่นที่ใช้ในการทดสอบผิวหนัง
เหมือนเวลาเราไปหาหมอว่า ทดสอบว่าเราแพ้หรือเปล่า
ใช่ค่ะ
ต้องใช้ตัวนี้ในการทดสอบ
ใช่ค่ะ
นอกจากเฉพาะเลี้ยงเพื่อการวิจัยด้านต่างๆแล้ว ยังประสบความสำเร็จในการผลิตไรฝุ่นบริสุทธิ์ได้เอง เพื่อใช้ในการทำน้ำยาสกัดจากไรฝุ่น ไว้ใช้ในการทดสอบภูมิแพ้ทางผิวหนัง และได้ส่งไปยังต่างประเทศอีกทาง และนี่คือไรฝุ่นบริสุทธิ์ที่มาจากฝีมือคนไทย
การควบคุมไรฝุ่นนั้นมีด้วยกันหลากหลายวิธีค่ะ แต่ทั้งนี้ก็ต้องขึ้นอยู่กับแต่ละบุคคลนะคะว่าจะเลือกใช้วิธีไหนในการควบคุมหรือว่าป้องกันไรฝุ่นให้กับตัวเองค่ะ
การป้องกันไรฝุ่นนะคะก็จะต้องดูแลรักษาความสะอาดของบ้านเรือนรวมทั้งสภาพแวดล้อมทั่วๆไปนะคะโดยเฉพาะห้องนอนนะคะ ควรจะมีอากาศถ่ายเทแล้วก็แสงส่องได้ถึง แล้วก็ ควรดูดฝุ่นเป็นประจำค่ะ พื้นห้องไม่ควรจะใช้พรมนะคะวิธีที่2ก็คือการซักล้างเครื่องนอนเป็นประจำนะคะนี่ก็จะช่วยลดปริมาณไรฝุ่นได้ดีนะคะ การซักด้วยความร้อนนะคะน้ำร้อน 60 องศานาน 30 นาทีนี่ก็สามารถจะฆ่าตัวไรฝุ่นได้ อีกวิธีหนึ่งก็คือการใช้วัสดุคลุมเครื่องนอนนะคะซึ่งมีหลายชนิด อย่างแรกก็คือพลาสติกซึ่งจะมีราคาถูกแต่จะมีข้อเสียคลุมอันนี้จะป้องกันการเล็ดลอดของไรฝุ่นได้ดีแต่ว่าข้อเสียก็คือว่า เมื่อนำไปใช้เนี่ยจะค่อนข้างร้อนไม่สบายตัวขณะนอนหลับนะ อีกอันหนึ่งก็คือผ้าทอแน่นนะคะผ้าทอแน่นนี้จะเป็นผ้าทอพิเศษมีเส้นใยถี่นะคะแล้วก็มีช่องขนาดเล็กตัวไรฝุ่นหรือมูลไรฝุ่นเองเนี่ยไม่สามารถที่จะแทรกออกมาได้นะคะนี้ แล้วก็ชนิดที่3นี่จะเป็นผ้าอัดใย ซึ่งยังไม่มีงานวิจัยรองรับว่าป้องกันไรฝุ่นได้อย่างดี
สำหรับผู้ที่มีแนวโน้มที่จะเป็นโรคภูมิแพ้หรือเป็นโรคภูมิแพ้อยู่เนี่ยนะคะ ก็ควรจะสนใจในเรื่องของ การควบคุมไรฝุ่น หลายๆวิธีร่วมกันไม่ว่าจะเป็นการซัก การ ใช้ความร้อนจะด้วยตากแดดหรือว่าซักอบรีด นะคะ หรือการใช้ผ้าคลุมเพราะปัจจุบันนี้ยังไม่มีวิธีการใดเพียงวิธีการเดียวที่ได้ผลแน่นอน 100%
การนำมาตากแดดเป็นวิธีโดยอ้อมที่ใช้ในการกำจัดไรฝุ่นได้ ความร้อนจากแสงแดดจะทำให้ไข่ของไรฝุ่นฝ่อฟักเป็นตัวไม่ได้ จึงเป็นการตัดวงจรชีวิตของไรฝุ่น ในกรณีที่ฟูกหรือที่นอนหนาๆ ไรฝุ่นก็จะหนีไปแอบในด้านที่ไม่ถูกแสงแดด ทำให้ยากแก่การใช้แสงแดดฆ่าตัวไรฝุ่น
ถ้าผู้ป่วยสามารถที่จะหลีกเลี่ยงสิ่งกระตุ้น ที่ทำให้ผู้ป่วยเนี่ยมีอาการมากขึ้นได้ สิ่งกระตุ้นที่ทำให้ผู้ป่วยที่เป็นโรคภูมิแพ้มีอาการมากขึ้น อาจจะแบ่งเป็น2กลุ่ม คือสารแพ้ที่ผู้ป่วยแพ้ ซึ่งได้แก่ สารแพ้จากไรฝุ่น ซึ่งมักจะพบได้จากที่นอนหมอนผ้าห่มและพรม สิ่งกระตุ้นอีกกลุ่มหนึ่งคือสิ่งกระตุ้นที่ไม่จำเพาะเจาะจง เช่น สารจากควันบุหรี่ สารจากมลพิษ หรือการเป็นหวัด ซึ่งถ้าผู้ป่วยสามารถที่จะหลีกเลี่ยงและผู้ที่อยู่รอบตัวไม่นำเข้ามาให้ผู้ป่วยได้ ก็จะทำให้การเป็นภูมิแพ้นั้นนะมีอาการลดลงได้
ปัจจุบันนี้มีบริษัทผู้ผลิตเครื่องนอนแล้วก็ที่นอนป้องกันไรฝุ่นออกมามากมายหลายยี่ห้อทีเดียวค่ะ แต่ก็อย่าลืมนะคะว่าถึงแม้ว่าจะไม่มีไรฝุ่นมาทำให้เราเป็นโรคภูมิแพ้ แต่ก็ยังมีโรคภัยต่างๆอีกมากมายค่ะ ที่คอยกล้ำกลายเรา เพราะฉะนั้นเราควรที่จะสร้างภูมิคุ้มกันให้กับตัวเองก่อนนะคะ เพราะว่าที่นอนและก็เครื่องนอนกันไรฝุ่นนั้น ป้องกันได้แต่ไรฝุ่นค่ะ แต่คงไม่สามารถช่วยสร้างภูมิคุ้มกันให้กับเราได้ค่ะ และสำหรับใครที่อยากเข้าร่วมโครงการสำรวจกับนักวิจัยสืบต่อลมหายใจนักคิด ซึ่งกำลังจะจัดขึ้นเป็นครั้งที่ 7 นะคะ งานนี้น้องๆจะได้ใกล้ชิดกับนักวิจัยค่ะ ใครที่สนใจและอยากเข้าร่วมกับเรา รีบเขียนจดหมายแนะนำตัวเองเข้ามานะคะ พร้อมกับเขียนเรียงความเกี่ยวกับเรื่องของงานวิจัยที่น้องๆสนใจ หรือว่าอยากให้มีในเมืองไทยค่ะ แล้วส่งมาที่รายการคลื่นอนาคต ตู้ปน2ปนฝสนามเป้า กรุงเทพ 10406 ค่ะ หรือว่าเขียนเสร็จแล้วอีเมลมาก็ได้นะคะที่ email address pr@trf.or.th ค่ะ
คำถามประจำสัปดาห์นี้ถามว่า อะไรเป็นสาเหตุที่ทำให้คนไทยเป็นโรคภูมิแพ้มากที่สุด เขียนคำตอบลงไปรษณียบัตรแล้วส่งมาตามที่อยู่นี้
ในแต่ละวัน คนกรุงเทพต้องเผชิญกับปัญหามลพิษในอากาศที่เกิดจากยานพาหนะนับล้านคัน และเกือบหมื่นคัน มาจากรถโดยสารประจำทาง เราจะมีหนทางใดบ้างที่จะลดมลพิษที่เกิดขึ้น ติดตามได้ในคลื่นอนาคต ตอนมลพิษในอากาศ สัปดาห์หน้า